สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ครับ
เห็นปะโอ้มัน
สุกบ่แดงตัวนี้ตัวนึง
เริ่มกระบวนการกีป่าแล้วครับ
ขี้ป่าขี้ป่าตัวนึงตัวนึงน้อยนะ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ใครมันตัวอ้วนพุ่นล่ะ
โอ้
น้อยอ่ะ
เออว่าละ
เนี่ยมันแสบเนาะ
จมอย่างน้อสองเท่านี่ <laughs> จมอย่างน้อเท่าปีปอบ
บาทสุดท้ายว่าเสียวว่าเสียวอ้างไม่อ้างอีหลีวะที่แต่ไม่เต็มอยู่
เออ
จะถือถึงเนี่ยแหละ
ลำพ่อแหมบอกบอสมันหกคักหรือว่าฟังนี่ไม่เสียดไม่ไหลอยู่
มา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 
โอ้เราไปใส่เนาะแห่นะว่ากองก็เยอะเราบ่ตากตากแห่กัน
ตากไว้พอดีบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วแห้งพอดีเครื่องชั่วโมง
ตากแห่ก่อน
กินข้าวแห้งพอดี
นั่งกินปลาพวกนี้
เอาอีกไม่รู้
เอาวานลงใส่เฟียงบนเบียงคุม เนี่ยวานลงใส่อันนั่นน่ะทงน้าน่ะ
เอาอีกมั้ย
แป๊บเดียวเลยแห้งอ่ะต่อสั้นๆน่ะ
เอาตัวนี้เอา
แห้งเลี้ยวดีก็หอยนี่อีก
ตัวเป็นตัวนี้มาถอหมวกไว้ห้องมันยางมันจะตัว
ตัวดังนั้นมันล่างอีกเด้อ
เราเนี่ยรออย่างเกี่ยวรออย่างมันตรงกลางนั่นที่จะหมายเองมันนึงเกาะอันเป็นถังน้ำแล้วมันนี่ไม่สายน้ำหรอวะ
พันแล้วแห่พันก็ไหวกับหวยสิ
แค่กันนี่เหลือเลย
โอ
ป่าพี่ไอ้ครั้บป่าพี่ไอ้
ไปอ่ะ
แม่นคือ
คือหอบมาแท้
คือมี คือมีแต่ร้านกินผู้เดียวปะบู
ฮะ
ไม่เหลือไว้มากลุ่มนะ
คือบอกลงน้ำก่อนเด้มันจะตายเลย
บ่กิน
อีโดนอยู่เด้
อีกด้วยในห้องลงน้ำก่อนเพราะว่าโอ้ยจะ
เอ
หลับหลับเหนียวเนาะ
อเนาะ
เอาว่าเนาะหลับเหนียวเลยพูดเลยว่าหลับหลับกินได้เลย
โอ้มันสิบกว่าโลพุ่นน่ะนะสิบห้าขึ้นแล้วไหมเนี่ยเอาไปใส่กระชังเนี่ยเนาะเอาลงไปเลยดิ เอากี้เตี่ยเอากี้ดิ
พอแล้วขี่ไปสั่น
เนี่ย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 
ขี่อีกวะ
ซุ้ม
เมื่อกี้เนี่ยมามามา
มันปลาอย่างอ่ะปลากี้บ่เอาแม่นได้อยู่เด้อล่ะ
นั่นแหละเขารอเฮแล้วแล้วมันชุบไปอ่ะ
ปลาไข่ ปลาปนไม่หนีไข่
อันไหนปลาปนน่ะ บ้านบ้านผมเอื้อนปลากดเนี่ย
เออเออปรากฏเหลือปรากฏเหลือ
ว่ามันปลากดอยู่บ้านเออปลากระเยง
ได้นอน
ปลากระเยงโทษอะไร
ตายมันสิ้นคลิปแล้วอีสิ้นคลิปแล้ว
ปลาดุกเอาไว้ต้มหมอปลาละ
เออ เอาเอา
อื้อหือ
โอ้มันมาถือเกียร์เดียว
อืม
อืม
เสียมันละ
แก้วบักทันนะแดงจึงครึ่งเลยปะ
ไอ้ไอ้ไอ้ไปข้างในเราครับภาพมาเมื่อกี้เอาแดดมา
เจ็ดแม่มึงเอ้ยกูตื่นหมด เหี้ย
ปลาดุกเจ
วันนี้ไงนี่โอ้หายเจ็บหมดเลยโอ้ย เอาสุกแล้วพอ
อ่า
เอาของตะปูดด้วยนะนี่ใคร
เอาพอเอา
เอาใครหาย
นั่นเด้นะกองอยู่นั่นน่ะอีกอันนึงนะ
มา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 
เออ
นี่พอเอาพอเอา
บนาดอกใครหาย
เอาพอเอา
มันสิจับได้เสียปะ
อ่าอ่าบ้าบ้าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาเอา
โอ้ สุดยอดดีๆปะ
โอ้ยบ่ทันวะบ่ทันมือไว
เนี่ย ไว้ใจบ่ได้เสียเนาะรูปหล่อ
เอออืม
อ่า รูปหล่อบ่สู้มือไว้ปะ
คือว่าไม่ใช่ไปก็ขึงกันนะ
ปาดพิลึกพิลั่นได้ปะ
เขาเห็นทีละเขาเอิ้นคนมีพ่วงสวรรค์บัดนี้จังซี่เนี่ยบัดนี้อยู่บ้านน่ะ
โอ้ย สมพอว่าเป็นบ้านบัดใดคือไอ้นั่นถ้ามันมุ่งเนาะเนี่ยมันเลย
ไอ้
สองเสียนน่ะ
สาม
เอ้า
มันก็ได้มันก็ได้ปลาใหญ่อยู่นี่ล่ะ
สามเสียน เตี้ย
อืมวานแล้วพากันเอาเหียหน่อยมาเหียใหญ่มาวานเนาะกินเหียหน่อยกันนี่เพิ่นตากเหียแล้วยามไปตึกเหียกับผู้เฒ่าก็ซื้อพร้อมกับบักกลุ่มมื้อนั้นแหมมื้ออยู่มื้อเขาไปจอดอยู่หั่น
เมื่อเมื่อที่ต่อโหดๆน่ะเตี้ย
เนี่ย
ด่างพันหกเหลือพันเอ็ดเตี้ย
ก็บ่แม่นนี่บ่แม่นพันเอ็ดเนี่ยสรุปแล้วเก้าร้อยอย่างนี้บัดนี้
แม่นบ่
เออทวงเวลาไปเรื่อยซื้อสองผืนเนาะ
ผมว่าเพิ่นขายให้ย้อนเครียดเจ้าแท้วะ
อืมแถมเอ็มร้อยขวดหนึ่ง
เอ็มร้อยครับ
กาแฟ
อ่า
กาแฟกระป๋องหนึ่งน้ำเปล่าขวดหนึ่งสายกระไดถุงด่างเลยอะพุ่นล่ะแค่แถมอะ แล้วถ้าแถมกับหมดเป็นร้อยแล้วเนี่ย
ตะบองกินอย่างเนาะผู้เดียวนะตะบองเนี่ยอู้ใบมะกรูดอยู่รถเขาบ่มีด้า
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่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 เอาถุงมาเก็บ เอาเลยตะไคร่มาแล้วเพียบเดี๋ยวแต่ใบมะกรูด
ต้มหมูปลาร้ามื้อเลี้ยง
เออเออ
หมูปลาร้าปลาดุก
ต้องใส่ใบมะกรูดป่ะ
โอ้จ้ะ
ใส่
อืมเนี่ย
ปลากำลังไข่ปะ
เกี่ยวมึงอีแห้งบ่ละล่ะมึงเกี่ยว
ขาวจั๊วะ เอา
อืม
ลงมือครับลงมือ
เน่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 
อืมพอ
เดี๋ยวกินตะบอง
อืม
พูดผ่านแล้ว
อืม
โอ้กินหน่องบนาหรอก
หกหาสาม
เก๋ เก๋
อืม
วันบ้าไปบ่ผีฟอกมันหรอก
เอาวันนั้นลงไปยังไงล่ะ
ล่างตัวสิตัว
โอ้
เอาง่ายมาสองเทื่อเลยเนี่ย
มามามากินเร็ว ได้เฝ้าไป โอ้เหตุงานกันเป็นทีมครับมืออาชีพ เพื่อนว่าเขาตั้งห้านให้เป็นอาชีพเสริมเพราะฉะนั้นหาปลากับหานูนั้น คืออาชีพหลัก
อาชีพหลักเลยมั้ยอันนี้แฮะมาโชว์แค่นี้แฮะ
อันไหนมันขาดเอาไปจูนไว้ไหมเอาบอกเอาให้น้องไปจูนไว้เสียดายมัน
บอกให้น้องมาจูนให้ได้อยู่มือเดี๋ยวเทียได้วันมือหื้อซะเด้
เออแล้วแฮเอ็นเด้
จูนกันละ
มันบ่มีเอ็นจูนเตี่ย
ฮะ
แหลมมันบ่มีเอ็นไอ้จูนได้เลยเอ็นอันแฮมันขาดอยู่อะ
เอาได้แล้วคุณ
มีอยู่นั่นบ่
ทุกอย่าง
หาได้ไปวันป่าบ้านป่าวันมืออื่นมือหือเด้
อัจจาวันนะ
มืออื่นหรือมือหือนี่แหละเออ
อัจจาวันนะ
ครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กินจีปลาน้ำทีมงานก่อนมาเนี่ยครับผมครับ